โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่าย นายอีซี่ วันนี้จะมาทำความรู้จักกับ Troll Face เขาคือใครไปกันเลย Troll เป็นคำแสลง แปลว่าเกรียน ไม่ใช่ยักษ์แฟนตาซีแต่อย่างใด จุดเริ่มต้นทั้งหมดมาจากชายคนนี้เลยครับ ในปี 2008 คาร์ลอส ลามิเลส วัย 18 ปี ได้วาดบางอย่างในโปรแกรม Paint ขึ้นมา ใบหน้าของคนที่ดูบิดเบี้ยว ฉีกยิ้มแบบมุ้งมิ้ง แต่ใครจะไปคิดเลยว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของมีมดังระดับโลก ประเทศไทยเองก็เอารูปของ Troll Face มาทำเป็นการ์ตูนมีมแบบต่างๆ และกลายเป็นมีมดังไปทั่ว Reddit ในปี 2009 เว็บ Reddit ก็อารมณ์ประมาณเว็บพันทิปเวอร์ชันฝรั่งนั่นแหละ ปัจจุบันก็ยังเล่นมีมนี้กันอยู่นะทุกคน เขาได้จากการขายลิขสิทธิ์ Troll Face ได้เงินมากกว่า 100,000 ดอลลาร์ สงสัยกันไหมครับว่าคนเขาซื้อลิขสิทธิ์ Troll Face ไปทำอะไรกัน ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเคยเห็นผ่านๆกันบ้างนะ ในพวกเกม Troll Face Puzzle ภาคต่างๆ ตามยุคตามสมัย สนุกดีนะ ในมือถือก็มี อย่าลืมไปเล่นกันได้ นี่อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของลิขสิทธิ์ Troll Face เท่านั้น เกรียนสมชื่อจริงๆ เอาล่ะ ใน Friday Night Funkin' ขณะที่ Troll Face กำลังว่นๆอยู่ในจักรวาลตัวเองอยู่นั้น ทันใดนั้นเอง สาวผมแดงกับหนุ่มผมฟ้าที่คุ้นเคย ก็ได้บังเอิญบังเอิญผ่านมา แง่ได้เวลาเกรียนแตก แต่ทว่า Troll Face คิดไม่ถึงว่าเจ้าหัวฟ้า Boyfriend มันแข็งแกร่ง ก็มันเป็นพระเอกนี่นะ โดนลูบคมไม่พอ Boyfriend ยังบอกว่าขอร้องต่อ มันจะหยามศักดิ์ศรี Troll Face เกินไปหน่อยแล้วเฮ้ย ดูไม่ออกเลยเหรอ Boyfriend Troll Face มันจะกลายเป็น Lemon Demon รุ่นที่ 2 แล้ว เพลงที่ 2 จบ คนไม่จบ Troll Face บอกว่าพอกันที่ไม่เก็บความรู้สึกด้านมืดต่อไปอีกแล้ว จึงได้หัวเราะแบบสติแตกและแน่นอนว่า ถ้า Boyfriend แพ้ Troll Face แล้วก็ถูกสับเป็นชิ้นๆแน่เลย และจะได้เห็นรอยยิ้มอันมุ้งมิ้งของ Troll Face แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน บอกเลยว่า mod นี้เนี่ยได้ใส่เอกลักษณ์มุกตลกแบบการ์ตูนช่อง สไตล์มีมได้อย่างน่าสนใจ แต่หลังๆนี้ไม่ใช่ Troll Face ต้องเรียกว่าหลอน Face ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ mod Troll Face ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.